สวัสดีครับ ผมอาจารย์โมที่ประจักษ์ขุนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง ดวงย้ายที่อยู่ดูยังไงนะครับ ดวงย้ายที่อยู่ดูยังไง คือบางทีแล้วเนี่ย ใครที่เคยดูดวงมาแล้ว ในสมัย ตอนที่ยังไม่ได้เป็นนักพยากรณ์ก็ดี หรือสมัยที่อายุยังน้อยอยู่ก็ดีนะครับ หรือบางคนที่ไม่ได้เป็นนักพยากรณ์ แล้วสนใจเรื่องการดูดวง ก็จะมีข้อสงสัยว่า เขารู้ได้ยังไงว่า เราเคยย้ายที่อยู่มา ตั้งแต่เด็กนะครับ ย้ายบ้านย้ายที่อยู่มาตั้งแต่เด็ก วันนี้ก็เลยมีคลิป คลิปเลขเจ็ดตัว ดวงย้ายที่อยู่นะครับ ดูยังไงนะครับในวันนี้นะ อันดับแรกเลยนะครับ เวลาดวงชะตาของใครก็แล้วแต่ที่มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ดูที่พันธุนะครับ พันธุที่แปลว่าบ้านนั่นเองนะครับ อันดับแรกเลยคือหนึ่ง พันธุเป็นกาลีในพื้นชะตา ดวงชะตานี้จะต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆเลยนะครับ อย่างดวงชะตาตัวอย่างนี้นะครับ ก็มีดาวพันธุ เป็นกาลีในพื้นชะตานะครับ เป็นข้อหนึ่งเลยที่เราดูนะครับ ดวงชะตาแบบนี้ก็ นักพยากรณ์ก็จะทักว่าเนี่ยย้ายที่ตอนเด็กย้ายอยู่มาแล้วใช่ไหม ย้ายถิ่นฐานมาแล้วใช่ไหมย้ายถิ่นฐานมาหรือเปล่าเขาก็ถามหรือทายทัก เพื่อ เช็คดวงชะตานะครับ เราก็จะบอกว่าอ๋อใช่แล้วย้ายที่อยู่มาอะไรประมาณนั้นครับ ข้อที่หนึ่งก็คือพันธุเป็นกาลีนะครับ ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองดูยังไง พันธุ บ้านนะครับ เพราะพันเพราะพันธุนี่แปลว่าบ้าน พันธุตกภพเสีย เช่น พันธุตกพยายะอย่างเงี้ยนะครับ ถึงแม้ว่าไม่เป็นกาลีนะครับ พันธุกับดาวพยายะเป็นเลขเดียวกัน ก็มีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัย เช่นเดียวกันนะครับ พันธุกับมรณะเป็นเลขเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นเป็น เป็นภพเดียวกันนะครับ เป็นเลขเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวผมลบแล้วเราเขียนให้ดูนะครับ สมมุติว่าพันธุอันนี้เป็นเลขเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ พันธุเป็นมรณะหรือเป็นเลขเดียวกัน ดวงชะตาแบบนี้ก็ โยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายถิ่นฐาน นะครับ เคยย้ายถิ่นฐานย้ายใหญ่ย้ายที่อยู่ ครอบครัวต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะครับ บางดวงชะตาเนี่ย พ่อบ้านพ่อแม่อยู่ที่เดิมอยู่ ก็จะไม่ถือว่าเป็นดวงที่ย้ายที่อยู่อาศัยนะครับ แต่ดวงย้ายที่อยู่อาศัยนี่หมายถึงว่าพ่อกับแม่ย้ายที่อยู่แล้วเราก็ต้องย้ายตามไปด้วย ตั้งแต่เยาว์วัยนั่นเองนะครับ ก็คือ ดูที่พันธุมรณะนะครับ เป็นดาวเดียวกันนะครับ หรือดาวพันธุกับดาวหินะ เป็นดาวเดียวกันนะครับเป็นเป็นเป็นเลขเดียวกันนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นอันนี้สมมุติว่าเป็นหกนะ และอันนี้เป็นเจ็ดนะครับก็ หินะกับพันธุเป็นดาวเดียวกันก็บ้านมีความเสียหายโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายถิ่นฐานนั่นเองนะครับเป็นการดูง่ายๆทายง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอดวงชะตาของใครก็แล้วแต่ที่มีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐาน เราก็เห็นดวงชะตาแบบนี้เราก็สามารถทายทักเข้าไปได้เลยว่าเคยย้ายถิ่นฐานมาแล้วใช่ไหม นะครับ ย้ำอีกทีนะครับหนึ่งพันธุกาลีสองพันธุตกภพเสียนะครับเช่นตกพยายะ เป็นเลขเดียวกันกับพยายะเป็นเลขเดียวกันกับหินะเป็นเลขเดียวกันกับมรณะนะครับก็จะมีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ในดวงชะตาที่ มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ อาศัย ในปีจรนะครับในปีจร เราก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับใช้การนับทักษานะครับใช้การนับทักษา ถ้าสมมุติว่าในปีจรของเขาเนี่ย ทักษาวนกลับมาพันธุเป็นกาลี ปีนั้นเขาก็จะมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายงานเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดู การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย ให้เราดู ภพพันธุเป็นหลักนั่นเองนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆที่สนใจในศาสตร์ของการพยากรณ์ก็เก็บไว้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สามารถใช้เป็นเทคนิคในการพยากรณ์พื้นชะตาแล้วก็สามารถนับ มาพยากรณ์จรและถ่ายอนาคตได้ด้วยนะครับอย่างเช่นปีหน้า มีพันธุเป็นกาลีก็เราก็ทายทักเขาไว้ได้แล้วว่าปีหน้าจะมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่อาศัยนะ ก็ เป็นตามหลักตามสูตรตามตำราซึ่งสามารถนำไปทำนายทายทักได้อย่างไม่ยากเลยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากไปไลค์เพจอาจารย์โมทิพจักขุด้วยนะครับ ใครที่สนใจในเรื่องการดูดวงจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในทางเพจนะครับส่งข้อความมาทางเพจ หรือส่งข้อความ มาได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ดีกว่าเนาะผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วกันเนาะ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ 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 เก้า เก้า ห้า สาม นะครับเบอร์ติดต่อใครที่อยากดูดวงเป็นการตรวจส่วนตัวนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ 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 เก้า เก้า ห้า สาม นะครับ แล้วก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์โทรศัพท์นี้เลยได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเรียน ดูดวง นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรียนเป็นการส่วนตัวหรือจะเรียนเป็นกลุ่ม ก็สามารถติดต่อเข้ามา ทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ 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 เก้า เก้า ห้า สาม แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์นี้ก็ได้นะครับ สำหรับในวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้นะครับผม สวัสดีครับ